วิถีชีวิตของพวกผมผูกพันกับธรรมชาติตั้งแต่เช้าจนค่ำ ผมมีกิจกรรมการเล่นและการกินที่ทำร่วมกัน อาหารการกินก็หาได้ง่ายจากธรรมชาติบ้านเรา และวันนี้ผมมีอาหารจานโปรดที่จะมานำเสนอครับ ผมและเพื่อนๆจะพาทุกคนไปรู้จักกับไข่ผำที่บ้านผมครับ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปบ้านพี่ณภัทรดีไหม
ไป
ภูมินทร์ เราก็เอาตะกร้ามานะ แล้วโตล่ะเอาอะไรมา
เราก็เอาต่องมานะ นี่ไง
และนี่ก็คือไข่ผำที่บ้านผมเองครับ ไข่ผำจะอยู่ในแหล่งน้ำที่มีความสะอาด ผมได้ไข่ผำมาเยอะเลยครับ ผมกับแม่จะทำเมนูแกงคั่วไข่ผำ นี่คือแม่ของผมเองครับ แม่รัฐ ขั้นตอนนี้คือการเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำแกงคั่วไข่ผำครับ
ยองอย่านาง ตะไคร้สามหัว หอมบัวสามกลีบ ใส่พริกจักหน่อย ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ตำตำตำ ตั้งหม้อ ใส่เครื่องแกง ใส่หมู ใส่ปลาร้า น้ำปลาจักหน่อย คั่วให้แหมแล้วก็หอม ใส่น้ำยานาง ตามด้วยพระเอกของเมนูก็คือไข่ผำ ท่าเบิ่งให้มันเดือด ใส่ผักขี้ตูกับต้นหอม เอาสิเบิง เป่าก่อนเด้อ
อืม อร่อยจังเลยครับแม่
ปะกินข้าวกัน
แม่ครับ ไข่ผำมันมีประโยชน์อย่างไรเหรอครับ
ไข่ผำมีประโยชน์ในเรื่องของ การย่อยอาหารมีไฟเบอร์สูง แถมยังรวมไปถึง มีวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายของคนเราต้องการไข่ผำ
อ๋อครับ
อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไง
เข้มข้นเค็มๆนัวๆครับ
รู้ไหมว่าไข่ผำน่ะ ช่วยในเรื่องของให้ร่างกายแข็งแรง มีประโยชน์นะคะ
ครับ
วันนี้เราทำการบ้านดีกว่าเนอะ
การบ้านวิชาอะไรนะ
คณิตศาสตร์ไหม
ได้เลยทำคณิตศาสตร์กัน นภัสโทรมา
สวัสดีครับน้องน้ำ วันนี้ผมมีสิ่งที่จะมาแชร์ให้น้องน้ำลองทำดูนะครับ มันคือไข่ผำครับ เมนูของบ้านผมมันอร่อยดี ดีต่อสุขภาพนะ
ไข่ผำอะไรเหรอคะ ไม่เคยได้ยินเลย
มันคือพืชน้ำที่ใช้ทำอาหารที่บ้านผมครับ มันมีประโยชน์มาก มันมีประโยชน์มาก น้องน้ำลองหาทำดูสิ ผมส่งสูตรให้ทางแชทเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ อืม อร่อย น้องฝนลองชิมดูไหม โอเค
อืมอร่อยจริงๆด้วย
อร่อยมากเลยค่ะนภัสขอบคุณที่แนะนำเมนูนี้ให้เรานะคะ เมนูนี้ดีต่อสุขภาพจริงๆค่ะ อืม อร่อยมาก
แม้เราจะอยู่ห่างกันไกล แต่การแลกเปลี่ยนอาหารของบ้านฉันกับบ้านเธอ ก็ทำให้เราเข้าใจและเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของกันและกันผ่านสิ่งที่เราทาน อาหารไม่เพียงแค่เติมเต็มท้อง แต่ยังเชื่อมโยงหัวใจของเราให้ใกล้กันมากขึ้น
อุ้ยเรามือยิบใส่น้ำด้วยเออฉะนั้นล่ะมันจะคือไข่บ้านเนาะ อืมแซ่บ แล้วก็ปิดบ่ อืม